สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ มาพบพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมากินแกงหน่อไม้พี่น้องแกงหน่อไม้สดแซ่บแซ่บนะครับกินกับปลาแดกโหน่งเฮาคือกันนั่นล่ะบ่ได้ขายเด้อพี่น้องเด้อซื้อมาคือกันปลาแดกเป็นบ่แม่นปลาแดกต้มเนาะผมขายแต่ปลาแดกต้มแบบกินนี่แบบติดมือเลยล่ะพี่น้องแซ่บแซ่บมาใส่ผักขาพร้อมกลิ่นหอมหุยๆพู้นล่ะมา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 แซ่บนำกันครับผมแซ่บคักบ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง ลูกโดดก็มีผักขาเจ้าของเด้ครับมื้อนี้เราฟังคอนเสิร์ตไปนำ <laughs> หาหม้องฉีกก่อน พี่น้องเอ้ยฉีกปลาแดก แกงหน่อไม้เข้ากันคัก แต่ว่ามือเราสิเปื้อนจักหน่อยกัดลูกโดดกินนี่ติดมือคักขนาดเลยสุดยอดพี่น้อง สมัยแต่กี้กินปลาแดกกับข้าวจ้ำกับข้าวแล้วก็กับแจ่วครับเท่านี้ล่ะก็แซ่บเลย อิ่มข้าวญ้อนพู้นล่ะครับปลาแดกโหน่งคักขนาด
ที่จะดูของกูมากตัวอ้วนของกูอยู่มันเหลือ เอ้า เอาไปให้ ได้อยู่ ที่นี่จะเฮ็ดอ่อนปานนั้นอ่อนตาหนา
อืม
แข็งซอยในตัว เอ้า
กัดลูกโดดไปเลย
เฮ็ดอ่อนเลยตากันนะ
หน่อไม้หวานดีดีครับพี่น้อง
คนหลายเนาะ
หวานดีคักหน่อไม้ นี่ ฉีกไปแล้วครับ สุดยอด พี่น้องเอ้ย คัก
ลงไปในเสียงของทางลงมาจุ่มเลย แค่ด่านมันก็ยากมันก็ ลงได้อยู่ นี่เลยลง เฮ็ดให้ งานอีกแล้ว ที่มันเฮ็ดอยู่แล้วเฮ็ดงาน เอาลูกขึ้น เออ เดี๋ยวเราไปนั่งเขาอยู่ อ้วนแห้งโคตร
โอ้พี่น้องเอ้ยเผ็ด
มันถูกันบายบายก็ได้ บายบ่ได้เด้ ถ้าบายโมงตาจะไปเบิ่งข่าว กีฬาแล้ว ที่ตอนนี้ก็ฮอด6 โมงแลงพุ่นเนาะ
อืม
จากคุณอยู่กับมิตรไทยเนาะ ไทยกับ เวียดนามกับอิหยังมีไปเบิด ฟุตบอลรอบค่ำ รอบ6 โมงแลงมันบ่
อ่อนซ้อนหลายพี่น้อง เบิ่งแหน่ มันเข้าไปใต้รถแล้วบ่ เพราะว่ามันเหลียวเบิ่งอยู่เด้ตาอาบให้ข้าวเหนียวน่ะ
มากันด่า
อืม
โอ้ย
ย่างไปทางนั้นล่ะที่แม่นอยู่ใต้รถน่ะ
รถอุ้มให้บ่ได้หนักแฮง อุ้มซ้ำบักอยู่นี่ก็หนักอยู่ ใกล้กับกาเอาอุ้มไปนี่นะ
บอกว่าอย่าเพิ่งอาบ
เดี๋ยว ไปเฮาบอกไปบุญ ไปวิ่งใส่ผู้หนีไป เอาไปเงี้ยน
อาบน้ำให้หมาตอนนี้ครับ ว่ารอ
ย่างมันนอนใต้รถ
ให้มันห่มๆก่อน <laughs> จั่งสิอาบ
มันพามันที่นอน
ตาเลาอาบก่อน
มันมาอยู่กับคำ หาอยู่สมองมันสะอาดแต่มัน
เดี๋ยวเห็นบ่
บ่มีจักรถ
บ่มีบ่แสดงว่าอยู่ข้างหลังหั่นละ
บ่มี
บ่มีแสดงว่าอยู่ข้างหลังเพราะย่างไปทางนั้นล่ะ
ข้างหลังไหนก้มซองบ่มี ใต้รถบ่มีจักคัน มันหลบไปใส่อีกหรือบุ
กิน สุดยอด
สบู่ให้คักอยู่น้ำคุณนี่เลยวะ
ปลาแดกอัน
น้ำขาวจันทานบ่มีน้ำเป็น สกปรกจากฝุ่นมันบ่มี สะบัดขนเก่ง นอนลุกขึ้นมันก็สั่นขน
ปลาแดกนั่น อำเภอโนนสังพี่น้อง ปลาแดกอำเภอโนนสัง นงคักนงแน่ กินหอมเหม็นติดมือได้ล่ะ ต้องใส่น้ำมัน
โอ้พูดนี่มันมาแต่พุ่น
โอ้นั่นเด้นั่นเด้โอ้เขาในเฮียอันรถก่อนซะเนาะ
มาแต่คอกเป็ด เอาอยู่แล้วนั่นแหละ คือมอ
รอมาอาบน้ำก่อนพี่น้อง เอาแพนด้านี่เอา แพนด้ามาเอาพี่แล้วมา
มาอีกแล้วครับ
พี่มามา เอาพี่แล้วมามานอนพี่มา มา
ข้างถูก
เอานี่เอา มามาพี่มา พี่เร็วมา
ขึ้นพุ่น นอนอยู่เลยที่นี่
หมากะรู้ได้พี่น้อง รู้ว่าสิได้อาบน้ำนี่ ฟ้าวแล่น หนีไปนอนอยู่ใต้รถ ใต้ลาไปได้หมาก็ได้ บ่อยากอาบน้ำบ่อาบบ่ได้ครับพี่น้องเพราะว่า ตั้งแต่เอามาเลี้ยง ทั้งสองตัวทั้งข้าวเหนียวแพนด้าอาบน้ำให้ตลอดนะครับอาบน้ำห่างเที่ยก็ 2-3 มื้อห่างเที่ยก็เป็น5 มื้อ บ่แม่นเป็นอาทิตย์ดอก5 มื้อคือสิอาบน้ำทุกวันศุกร์วันเสาร์จั่งซี้นะครับยามผมกลับมาบ้าน คันอาบมื้อธรรมดา ตาเลาอาบให้ก็บ่มีผู้จมให้เลา มันหนักแฮงขนาดตัวน้อยๆเตี้ยๆเนี่ยพี่น้อง ช่วงสมัยอัน ตั้งแต่มันน้อยๆกินหลายๆป่องออกข้าง คือเจ้าของมันนี่ล่ะ
มันเดี๋ยวของตาตาเหลือก
บ่แม่นเอามาเลี้ยงแหม มันมาให้เราเลี้ยง แม่มันหลงมาครับมาออกลูกอยู่บ้านผม ได้ถ่ายคลิปลงอยู่ พี่น้องผู้ใดที่ติดตาม ก่อนหน้านั้น ก็จะเห็นอยู่ นะครับ เราได้เลี้ยงแล้วเราก็รักเนาะพี่น้องเนาะ หมาก็คือคนนี่ล่ะพี่น้อง โตดื้อโตบ่ดื้อ <laughs> เว้ายาก บ่เว้ายากก็มี ข้าวเหนียวนี่บ่เว้ายากจักเที่ย พี่น้องเอ้ย แพนด้านี่โคตรดื้อ เอ้าเดี๋ยวสิเอามาอาบน้ำนะครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ให้การติดตามรายการของผมหากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับเด้อ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับพี่น้องคลิปนี้ขอบพระคุณหลายๆสวัสดีครับ